จะไปทางไหนกันเนาะ อพยพกัน เต็มแล้วออก เต็มแล้วออก ห้อยโหนกันโอ้ยล่ะ อันตรายเด้นี่ คนขับก็ไม่ยอมดูเลย โอ้ยเนาะ เอา ไป เขาจะเอาไปได้ไหม ไปอีกคัน หาที่อยู่กัน หาที่อยู่แบบปลอดภัยอ่ะ แค่นี้นะคะ คันนู้นไปแล้ว คันนี้ก็เข้ามาต่อ เต็มแล้วออก เต็มแล้วออก เหมารถกันไป ไปหาเพื่อน ไปหาญาติพี่น้องตรงไหนที่มันปลอดภัยเนาะ ฝนก็ยังมาตกอีก ชีวิตคนเรามันเกิดมา มันไม่ได้ คาบช้อนเงินช้อนทองมา ดิ้นรนหากินกันไป ตรงไหนปลอดภัยก็ไปกัน หน้าร้านก็เฉอะแฉะ ฝนก็ตก ผู้โดยสาร มีเป็นบางคัน โว้ย <laughs> อ้าว ใจเย็นๆนะคะ จับดีๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆการรับชมจ้า